สวัสดีทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการนวด neck back คอบ่าไหล่การลงไทยแล้วก็ลงน้ำมันเนาะคลิปนี้จะมีต่อเนื่องหลายคลิปอยู่ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็จะคลาย ตามภาพเลยแล้วกันคลายที่สะโพกเราจะลงไทยก่อนในคลิปนี้คลิปต่อไปเราจะเป็นการลงน้ำมันเนาะ ในแต่ละสไตล์ในแต่ละสเต็ปแต่ละคนนวดจะ ลักษณะคล้ายๆกันสำหรับช่องของวันนี้ เพราะว่าสเต็ปของเราจะ เหมือนกันเลย เรื่อยๆช้าๆไม่รีบจะคลายด้วยการใช้ส้นมือไม่ว่าจะ ลูกค้าตัวใหญ่กว่าเราหรือว่าลูกค้าตัวเล็กกว่าเราก็ตามภาพเลยแล้วกันจากคลิปนี้ลูกค้าจะตัวใหญ่กว่าหมอนวด มันก็จะมี เทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับหมอตัวเล็กนวดลูกค้าตัวใหญ่ไซส์ฝรั่ง ส่วนมากเราจะเจอกันเนาะ หรือว่าหมอใหม่ที่เจอลูกค้าตัวใหญ่แล้วแบบ ไม่มั่นใจในการนวด สามารถดูช่องของเราดูคลิปของเราแล้วนำไปปรับใช้ได้ ตามภาพเลยเราก็จะ ใช้นิ้วกด ไล่ จะเป็นกดโป้งคู่หรือว่าซ้อนนิ้วก็ได้ มาที่สะบักเราก็จะเปลี่ยน กดเช็คคลายดึง เพราะว่าตรงคอบ่าไหล่ตรงเนี้ย ถ้าเราดึงแล้ว มันจะทำให้รู้สึกดีมากสำหรับลูกค้าที่ปวดคอบ่าไหล่อยู่แล้ว เราจะดึงให้คลายด้วยก่อนที่จะขึ้นมานวดหัว ไล่ลงไปที่ แขนท่อนบน เรื่อยๆกลับมาที่ปีกสะบัก คลายๆคลึงๆก่อนเพราะว่า จุดปีกสะบักนี้จะเป็นกล้ามเนื้อที่ชิดติดกับกระดูกเลย กดไล่อีกทีนึงสามารถกดไล่ขึ้นลง สองถึงสาม รอบก็ได้ ไล่ไปเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยก็ บันทึกที่ ท้องทุ่งนาเหมือนเดิมเนาะ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นการ เน้นแล้วก็นวดจริงเพราะว่าเป็นการปวด ก็เลย ขอถ่ายคลิป มาไว้ มันก็เลยจะช้าๆเรื่อยๆหลายๆรอบไปหน่อย สำหรับใครที่ ดูแล้วอาจจะว่าซ้ำทำไมไม่ตัดเลยวันไม่ตัดต่อคลิปใดๆทั้งสิ้น ก็ยังขอยืนยันณตรงนี้ เว้นแต่ แบตหมดหรือว่าต้อง เปลี่ยนทางของกล้อง แค่นั้นเองเนาะ จะไปเรื่อยๆ เทคนิคทุกอย่างสามารถนำไปปรับใช้ได้กับลูกค้าชาวต่างชาติได้ดี แล้วก็ ลูกค้า ชาวไทยของเรานี่เอง ก็หมอนวดด้วยกัน ส่วนมาก ก็จะเน้นเป็นการ เหยียบแล้วก็ใช้เข่า เพราะว่ากล้ามเนื้อจะต่างจากลูกค้าทั่วไป ก็จะนวดไปเรื่อยๆ พอใช้ศอกเสร็จสักระยะหนึ่งเราก็จะคลายด้วยส้นมือเหมือนเดิม เป็นส้นมือคู่หรือว่าส้นมือเดี่ยวก็ได้ คลายเสร็จก็จะเตรียมเพื่อจะเปลี่ยนทาง ไปนวดอีกทางหนึ่งเนาะ แต่ว่าเราจะคลายกล้ามเนื้อให้ลูกค้าก่อน ช้าไม่รีบเรื่อยๆ เพราะว่ามันจะเป็นการคลายและก็พักผ่อนไปในตัว ถึงจะเป็นการลงเจ็บให้แล้ว มันก็จะรู้สึกดีตอนที่เราคลายให้เขา แล้วมันจะโล่งในหลายๆวันมากกว่า ถ้าเราไม่ค่อยคลายเนี่ย เขาจะโล่งแค่ พอนวดเสร็จสัก สองสาม ชั่วโมง ตกตอนเย็นหรือว่าตอนค่ำก็ ก็เริ่มตึงๆมาอีกแล้ว ในลักษณะนี้เนาะ ส่วนมากที่วันเจอนะ สิ่งที่วันเจอวันก็จะนำมาพูดถึง นำมาเล่าให้ฟังในแต่ละคลิป มาฝั่งนี้ก็คลายก่อนที่จะลงศอก การที่เราคลายไม่ว่าจะเป็นส้นมือหรือว่านิ้วก่อน มันเป็นลักษณะที่เราเช็คกล้ามเนื้อไปในตัวด้วย บางคนเส้นหลังจะไม่เท่ากัน ส่วนมากจะเจอในผู้ชายหรือว่าหมอนวดผู้หญิงที่นวดหนัก นวดลูกค้าได้หนักๆเนี่ย จะเจอหลังจะไม่เท่ากัน ไหล่จะไม่เท่ากัน ส่วนมากที่วันเจอจะเป็นแบบนี้ คลายเสร็จก็ดึงเช็ค เพราะว่าเราจะใช้มือสัมผัสถึงกล้ามเนื้อก่อน บางคนถนัดใช้ศอกเลยก็ใช้ศอกเลยก็ได้ ที่จะสัมผัสเพื่อเช็ค บางทีมันจะมีก้อนอยู่ที่คอบ่าไหล่ ก้อนอยู่ที่หลัง ก้อนอยู่ที่หลังล่าง เชื่อมมาจากสะโพก จะคลาย เหมือนกันกับข้างที่แล้วเนาะ ก็จะไปเรื่อยๆ สเต็ปเดียวกันเลยทั้งสองข้าง ลูกค้าจะได้ผ่อนคลายคล้ายๆกันทั้งสองข้าง คลิปนี้ก็จะเป็นการลงไทยก่อน คลิปต่อไปก็จะลงน้ำมัน สามารถนำไปปรับใช้กับ Mix Thai and Oil หรือว่าลูกค้าที่ นวดไทยที่หลังเจ็บแล้ว ต้องการลงน้ำมันที่หลังสักหน่อยนึง ก็สามารถนำไปปรับใช้ได้ แต่ส่วนมากมันจะใช้กับ Mix Thai and Oil Sport Neck Back Neck Back ที่ ลูกค้าชาวต่างชาติ ยุโรปเนี่ยเขาจะชอบ หนึ่งชั่วโมง นวดไทยครึ่งชั่วโมง นวดน้ำมันให้เขาอีกครึ่งชั่วโมง เฉพาะหลัง แล้วก็หงายมาก็นวดหัว ลุกนั่ง แล้วก็เสร็จครบชั่วโมงเนาะ ส่วนมากมันจะเจอแบบนี้ แต่ละคลิปที่ดูที่วันนำมาใช้ก็สามารถดูเสร็จนำไปปรับใช้กับลูกค้าได้เลย ถ้าใครที่มีลูกค้ามานวดกับเราอยู่แล้วในทุกๆวัน เราค่อยๆนำไปเสริมในท่าที่เรานวด แล้วลูกค้าเขาจะรู้สึกเองว่า เรามีการ ปรับเปลี่ยนในการนวด แล้วมันรู้สึกดีขึ้น เราจะมีกำลังใจในการนวด แล้วก็เปิดใจให้กับลูกค้าด้วย ลูกค้าก็เปิดใจให้เราด้วยเนาะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ดูกันไปเรื่อยๆเลย ก็จะกดไล่ไปเรื่อยๆ จะมีการจิกที่กล้ามเนื้อ โดยการใช้ศอกเป็นตัว วี หลังแอ่น ใช้ขาดันเพื่อโยก ส่งน้ำหนักมาที่ศอกเนาะ เรื่อยๆ ถ้าเป็นลูกค้าตัวใหญ่เราใช้ศอกจิกเลย ถ้าเราตัวเล็กกว่า ไม่ว่าจะเจอลูกค้า ผู้หญิงที่ตัวใหญ่หรือว่าผู้ชายที่ตัวใหญ่ ส่วนมากจะเจอเป็นชาวยุโรป แล้วเรากลัวเราจะนวดไม่ถึง เราก็จิกเลย ถ้าจิกในลักษณะคลิปนี้ทั้งคลิปเลย จิกขึ้นลงไปเรื่อยๆ ก็คลาย คลายนี่กดแช่โยก แช่โยก ขึ้นลง เพราะว่าเราต้องทิ้งน้ำหนักของเราให้สุด กับลูกค้าเลย หลังจากนวดเสร็จ เราเหนื่อยจริง แต่ว่า พัก สิบยี่สิบ นาทีแรงเราก็กลับมาเหมือนเดิม ถ้าเราลงน้ำหนักไม่สุด ตัวเราก็จะไม่โล่ง แล้วก็ มันเหมือนจะเป็นไข้เป็นผะอืดผะอมอ่ะ วันวันเป็นนะ เมื่อก่อนเนี่ย ปีสองปีแรกที่มานวดแล้วลงจังหวะไม่ถูก พอหลังจากนั้นก็เริ่มเรียนรู้ที่จะ ปรับร่างกายตัวเอง มันก็ดีขึ้น วันก็ไม่ค่อยติดส่วนไหน เว้นแต่ว่า อ่านวดเยอะๆ รับงานเยอะๆ จะปวดข้อบ่าไหล่ แต่ว่าปวดแบบ ปวดแบบเราทำงานเยอะ ไม่ใช่ปวดแบบติดหรือว่าสะบักจมหรือว่า อ่าคอแข็ง ไม่ใช่ขนาดนั้น เพราะว่าวันรู้สึกว่าการปรับ ตัวเราในในการนวดลูกค้าเนี่ย มันทำให้เราดี ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปของเรา แล้วก็คลิปต่อไปจะเป็นการลงน้ำมันแล้ว อย่าลืมติดตามกันด้วยนะจ๊ะ ใครที่เพิ่งเข้ามาชมก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้เราด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน คอมเมนต์ให้กันด้วย ไม่คอมเมนต์เราก็ดีใจ รู้ว่าท่านดูเราอยู่ ไปเจอกันจ้า